สวัสดีครับผม เจมส์วิกเตอร์นะครับ วันนี้เรามาเดิน ที่ตลาดไนท์พาซ่า ของกินตอนเย็นๆนะครับ ที่อำเภอปากช่อง คึกคืนมากครับ อันนี้อะไรจ๊ะ
ผัดปลาหมึกทอดค่ะ
อ๋อผัดปลาหมึกทอด
ดีไหม
คนหลากหลายเยอะ ส้มตำ นี่ส้มตำตามสั่ง นี่ก็ปีกกลาง ส้ม ขายโลเท่าไหร่ครับ
นี่90นี่70หวานอันนี้หวานส้มหวาน
เข้าใจครับ
ดูสีส้มอ่ะ
อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้า
เดินดูก่อน
แต่มันมีร้านเดียวใช่ไหมงานต้องหาดูไหม
ของหลากหลายมากครับของกินทั้งเสื้อผ้ารองเท้าของใช้ ยาวปื๊ดเลย เดี๋ยวนี้ปากช่องนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้มีความเจริญ มากเลยครับ อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิว ร้านปอปลาบาร์บีคิว ของกินหรือของพวกเสื้อผ้า ใช้ 4K รู้ใช้ 4K ป่ะ
กล้องหลัก
มันตั้งได้ด้วย 4K
อันนี้สูงสุดแล้ว
อันนี้อยู่200
สตรอเบอรี่
ไปดูให้มัน
ใครหมาเนี่ย
ได้เลย ใหญ่ด้วย เนี่ย ไม่ใช่แค่
อ้วน มะม่วงแช่บ๊วย
ไหว เบียร์ไม่เปลี่ยนไม่ work ว่ะ
เลยนะฮะปากช่อง ความเจริญ สถานีรถไฟนี่ไง เข้าซอย เราได้ ไม่ได้มา ตัวขายยังไงจ๊ะ โอ้บางนั่นเล็กๆอ่ะ เอาไหมเสียไหม
เอาไหม
เสียป่ะ
ไม่เอาป้า
เสียไหม
ไม่เอา
ไม่เอา อาหารตามสั่ง อาหารตามสั่ง เอาเลย เอาไหม จะกินเหรอ ถ้าซีอยากกินก็บีอยากกินก็โอเค
ต้องเดินเดิน
สวยไม่ใช่ค่ะเอามีคณะ
เอาไหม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 
จะบอกนะ
กินก็ได้
ของป้าแต่ว่า ของป้ามีข้าวต้มข้าวสวย ตามสั่งลูก ขออีกชุดหนึ่งค่ะ ขอสมุดขออะไรด้วย
วันนี้เราก็มาดู อาหารตามสั่งนะครับ
ทานเนื้อสัตว์ก็มีมังสวิรัติลูก ได้ลูกได้ตามสะดวก บริการเป็นงานของเราอยู่แล้ว